จังหวัดตราดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติครับ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทางจังหวัดตราดโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดร่วมกับอำเภอเขาสมิงและองค์การบริหารส่วนตำบลสตอร่วมกันจัดขึ้นโดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดตราดจิตอาสาข้าราชการเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ความสะอาดบริเวณโดยรอบองค์การบริหารส่วนตำบลสตอรวมทั้งทำความสะอาดริมทางหลวงแผ่นดิน สามหนึ่งห้าแปด ตัดแต่งต้นไม้บริเวณเกาะกลางถนนก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ร่วมกันสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับบ้านเมืองนะฮะ แล้วหลังจากนั้นครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้เดินทางไปเปิดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยพร้อมทั้งบรรยายพิเศษเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการให้ความรู้เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาตามบททั่วไปของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ขยายผลอาจจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองและเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองทางประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นครับ